เอามาจวดกันเบิ่งครับ โว้วล้อหน้าคือไปยังสลังหัวหน้าโดย นี่แหละไถนาน้ำเบงสิแล้วพี่น้อง ลูกปืนต้องดีจักหน่อย เอาอดเอาให้มันจบฤดูกาล โอ้ โอ้ ไฮ่ยาวแท้วะ สุดอาลาดครับ โอ้ โอ้ โหดเกินหัวหน้า เอ้า ช็อตอันตรายอยู่ทางพุ้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ ขวดเป็นขวดเลยพี่น้องเอ้ย หาลุ้นกันเบิ่งครับ มันสิมีคดีเด็ดให้เบิ่งอยู่พี่น้อง โอ้ เอา โอ้ย จูไปมีด ถ้านาบ่เคยไถเคยปั่นมันแม่นอยู่ครับ อันนี้บ่อนเพิ่นไถหว่านข้าวไว้แล้วบ่ เฮ้อ ข้าวเหี่ยเพิ่นซะบ่ดี เพิ่นหว่านข้าวแล้วผมว่าเนี่ยมันเกิดบ่ดี หญ้าหลายมีแต่หญ้าหมอกบาด คือมันไถหุดไว้ โอ้ โย่ หัวหน้าโดย คือโพดแท้ อาจารย์ ลงไปก่อนก็ได้ ลงไปเบิ่ง โอ้ เอา ลุยน้ำเลยครับ โอ้ย มันอยู่ล้อมาเลย ขันหน้าอยู่ก้อนขี้ไถครับ ลมหลาย โอ้ มันสิเป็นไปทรงใดล่ะพี่น้องเอ๋ยแนวนี้ เอา ไถนาน้ำค่ะ ฝนตกนี่ก็ซังแต่ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อตกแห้งนะครับพี่น้อง โอ้ ไถพาฝนเลยครับ โอ้ ไปหัวหน้า โอ้ โอ้ อ๋อติโท ก็คือว่าผาน ลูกปืนมันแตกครับพี่น้องมันก็ไถยากแน่หน้าน้ำ รถมันอยากเป๋ เอาสิจบฤดูกาลละอดเอา อีสมอีเหลียงเลย โอ้ยควัน สู้เขานะ โอ้ย โอ้ โอ้ยเพิ่นไถไปละตัวนี้เท่านึง โอ้หนักครับ จัง ว่าไม่ลามลิงพุ่นละ ฝนกระจังพอฝนบานเนี่ยเอา ฝนเทลงมา หน้าลมครับพี่น้องพนาสิขันแขนกลางเขาอีกจักหน่อย ล้อมันซ้ำลงห้องสองข้างครับ พานหลังมันกินหลาย เอาสู่ต่อครับ จากหลักสูตรได้แหละขึ้นว่าได้ล่ะจักแมนบ่แมนได้ ว่าโอ้ซื้อหรอวะ โอ้ มาหัวหน้ามา อย่าไปย่านมัน รถไถเนี่ยเข้ามาไถหน้าดอกไอ้โอ้โห เอา โอ้ โหดเกินลูกพี่ ไปดันไปหัวหน้าดันไป เอาลองเบิ่งครับ ระวังหน้า น้ำหลายๆกับรถไถสี่ล้ออันใดมันสิแล่นดีกว่ากัน โอ้ฝนตกหนักเลยครับพี่น้องเอ้ย มาอีก เอาโยมมาหัวหน้าโยมมา ปีกายเคยลมนะครับพันนี่ มาปีนี้ไถเกาว่าท่านแล้วว่าเอาไถกับไถ โอ้ไปแบบนิ่มๆละบ้านี่ เอาสบายใจละ โอ้ โยโยโยหัวหน้าโดย ลุ่มยังละบ้านี่กับระเบิด โอ้ใครได้เพิ่นถอยท่าน โอ้ยว่าแม่นเว้ย มันออกจากห้องตัวนี้มันเลิกอยู่หันมันเป็นยังจังเลิกวะ เพิ่นเอาคุ้ยมานอนบ่ตกบวกคุ้ยครับพี่น้องมาหันตกบวกคุ้ยเอ้าลุ้นกันต่อครับว่าแม่นลมบ่แม่นบ่แม่นตกบวกคุ้ย อันคุ้ยอีสมมันออกจากห้องไถสิดอกเพิ่นเลยถอย เอาบูมาอีกแล้ว โอ้เครื่องล้อหลัง ล้อหน้าก็ต้องกายเครื่องเลยแม่เว้ย โอ้รถจะไหนมาเฮียมาแห้งห้ามแถวบ้านนี่ เอาดันมาหัวหน้า โอ้ โว้ โยโยโอ้โอ้ โอ้ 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 เอา เกือบสวัสดีครับไปบางหันนี่หัวหน้า แม่ จังบักสังบาดี เห็นก๋วยจัมโบ้ลงไปทีนึงเลยครับพี่น้อง ดีนะเพิ่นโยกบิดขึ้นท่านครับ เอาไปต่อ อย่าไปย่อท่อมัน รถมันแล่น้ำดินตัวเย็น บอกเขาอย่างดีได้เจ้าของบ่กล้าไถดอกยานพี่น้อง <laughs> เอา ให้ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ไถ รถผมมันไถหน้าน้ำบ่ได้ครับยามันดำ มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเฮา บ้านนี้ตัดไปเป็น EP ที่2ได้บ้านนี้ ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆ EP ยังมวน มาหัวหน้า โดยมาโดย อีก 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 เฮิด เฮิด เฮิดมา เฮิดมา โอ้ สงสัยมันลาม มันลาม <laughs> ไถนาดำมันต้องค่อยยองพี่น้อง ห่วย เป็นตาแก่นแท้วะ ดำได้บ่ล่ะยายเอ้ย เอา ไปล่ะ เดี๋ยวไปฮอดหัวมุมสิปิดคลิปเลยเด้พี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิป 2 เด้อ เอาไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ EP 2 จักหน่อย โอ้ย มันสมลมคักลมแน่แต่หัวหน้า อ่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่กันเลยกันนะครับ สำหรับผู้ใดบ่กด ผู้ใดกดแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและก็ FC เบิดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวไทยซิ่งครับ เอา โว้ว โว้ว โย่ โย่ โอ้ แน่นอน แน่นอน ของอาจารย์โดย เกือบไป หัวหน้า เฮ้ย เอา เปิดหัวม่วนมาพี่น้อง โอ้ย มันลงห้องเก่าเนาะ โอ้ โอ้ ใจสิหลุดสิขาดนำพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมโพดลมโพ อย่าว่าแต่รถไถล่มหรอกพี่น้อง ควายย่างก็ยังสิย่างบ่ไป บัดยามดำแก่นปานหัวผีหล่อน